การตั้งค่าในเมนูการตั้งค่านะครับ ก็จะมี อยู่สองหัวข้อใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ก็คือการตั้งค่า แล้วก็ค่าเริ่มต้นนะครับ
อืมเป็นหัวข้อใหญ่สองสองตัวแล้วก็เป็นย่อยๆออกมาอีกสองตัว
ถูกต้องครับ ครับผม
โอเค
แล้วก็ในการตั้งค่านะครับ ก็จะมีเมนูเยอะ มีการตั้งค่าย่อยอีกสาม
อืม
เมนูเลย
ครับ
นะครับ ก็จะมีทำเป็นแบบทดสอบการตอบกลับ
อืม นำเสนอ
งานนำเสนอ
ข้างล่าง
หัวข้อค่าเริ่มต้นก็จะมีค่าเริ่มต้นของฟอร์มแล้วก็ค่าเริ่มต้นของคำถาม
ครับ อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ การตั้งค่ากันก่อน
อ่ะได้เอา
อ่ะ
เอาหัวข้อแรกแล้วก็
เริ่ม เริ่มที่ทำแบบทดสอบนะครับทำแบบทดสอบก็คือตั้งค่าให้ฟอร์มนั้นน่ะเป็นแบบทดสอบหรือก็คือข้อสอบนั่นเองนะครับ
โอเค อืม อืม
อ่ะ
สมมุติว่าถ้าเราเลือก
อันนี้จะเป็น จะเป็นการเปิดปิดนะครับอ่ะถ้าเราต้องการทำเป็นแบบทดสอบก็เปิด
อ่าที่ลองเปิดดู
อ่า
อ่ามันจะมีเมนูขึ้นมาอีกแล้ว
ก็จะมีเมนูมีเมนูขึ้นมานะครับ
มีคำถามขึ้นมาใช่ไหมครับว่าทันทีหลังจากส่งคำตอบ
โอเค ครับ
ภายหลังจากการตรวจสอบด้วยตัวเอง
ครับเผยแพร่คะแนนนะครับ
อืม
ในส่วนหัวข้อเผยแพร่คะแนน
ครับ
ทันทีหลังจากส่งคำตอบก็คือเมื่อ ผู้ทำแบบทดสอบอ่ะเขาส่งเขาส่งแล้ว
อืม อืม
เขาจะทราบคะแนนเลย
ใช่
นะครับ
แต่อีกแบบหนึ่งแบบภายหลัง
ภายหลัง ภายหลังก็คืออันนี้เมื่อผู้ทำแบบทดสอบทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ผู้ทำแบบทดสอบจะยังไม่ทราบคะแนน
อืม
จนกว่า
ผู้ตรวจ
ผู้ตรวจเขาจะ
หรือว่าหรือผู้สร้างฟอร์มนี่แหละ
ครับเขาจะเผยแพร่
ครับ
นะครับ
อืม
อ่า
นี่
โหมดล็อกขนาดคุมสอบนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นฟีเจอร์ที่ใช้เฉพาะสำหรับ Chromebook
อืม
นะครับ แล้วก็ต้องเป็น Google Workspace ด้วย
เท่านั้น
นะครับ ถ้าเป็นผู้ใช้ธรรมดาจะไม่เห็นเมนูนี้นะครับอ่าไม่ต้องตกใจนะครับ
ครับ อืม ที่คำถามที่ตอบผิด
ครับคำถามที่ตอบผิดคำถามที่ตอบผิดคือเมื่อ เอ่อ
ผู้ตอบคำถาม
ผู้ตอบผู้ตอบแบบทดสอบได้รับ
ครับ
ได้ดูคะแนนแล้วไม่ว่าจะเป็นเผยแพร่ทันทีหรือว่าภายหลังหลังจากตรวจ
อืม
ตัว ข้อสอบอะครับเขาจะแสดงข้อที่ผิด
ครับ แสดงคำตอบที่ถูกต้องให้เราเลยเนาะ
ครับคือจะมีอยู่สองอันครับก็คือมีคำถามที่ตอบผิด
ใช่ไหม อืม
คำถามที่ถูกต้องนะครับเขาก็จะแสดง
อืม
นะครับ
โอเค
ค่าคะแนน ค่าคะแนนคือการให้คำถามแต่ละข้อมีคะแนนเช่นข้อละหนึ่งคะแนน
อืม ข้อละห้าคะแนนสิบคะแนนอะไรก็ว่าไป
ข้อละห้าคะแนนอะไรแบบนี้นะครับ
เนาะ
คะแนนเริ่มต้นของคำถามก็คือจะเป็นค่าเริ่มต้น
คะแนนเริ่มต้น ครับ
ของ คะแนนแต่ละแต่ละข้อเช่น
อืม
ทุกข้อคะแนนเต็มหนึ่ง
อืม
เราก็ใส่หนึ่ง
ครับ
ครับ เราก็ใส่หนึ่ง ก็คือทุกข้อคะแนนจะเริ่มต้นที่หนึ่งคะแนน
อืม
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อเราติ๊กทำแบบทดสอบแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคำถามหรือเปล่า
ครับ อ่ะลองดูสิ
นี่นะครับ นี่สังเกตนะครับว่าที่มีความเปลี่ยนแปลงก็คือ
อืม
จะมี
คะแนนขึ้นมาศูนย์คะแนน
ศูนย์คะแนน ขึ้นมานะครับ นะครับ ขออนุญาต refresh หน่อยนะครับ
อ่ะ
อ่ามาแล้วครับ นี่เมื่อเรา ติ๊กทำเป็นแบบทดสอบแล้วนะครับก็จะมีป
อืม เฉลุ่ยคำตอบ
มเฉลยคำตอบขึ้นมานะครับ เช่น ข้อนี้คุณชอบสีอะไร
อืม
ข้อที่ถูกคือสีแดง
ข้อไหนสีแดง
ครับก็ติ๊กข้อนี้คือข้อที่ถูก
ครับ
นะครับ ให้คะแนนไปเท่าไหร่ อ่าข้อนี้ผมให้สิบคะแนนเลยก
อ่ะสิบเลย็
เรียบร้อยครับปั๊บแล้วก็เสร็จ
เอาไปเยอะๆเลย
นะครับ อ่านอกจากเราสามารถใส่เฉลยแล้วเราสามารถใส่ความคิดเห็นสมมุติเป็น
อืม
ข้อสอบประเภทเรียงความแสดงความคิดเห็นอะไรแบบนี้เนาะแล้วอาจารย์เขาอยากเสนอว่าเออแต่งมาได้ดีมาก
ครับ อืม แต่
ควรปรับปรุงตรงนี้นะ
อืม
อะไรแบบนี้ก็สามารถใส่คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ โอเคครับหัวข้อทำแบบทดสอบก็จะมี เท่านี้นะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนถัดไปก็คือการตอบกลับ
การตอบกลับเนาะ
การตอบกลับนะครับ
อย่างแรกเลยนะรวบรวมที่อยู่อีเมล
รวบรวมที่อยู่อีเมลนะครับ
อืม ยังไงอะรวบรวมที่อยู่อีเมล
อันนี้คือเขาจะเชื่อมเชื่อมโยงกับ อันนี้ครับแบบทดสอบ
อื
ถ้าเราเลือกเป็นภายหลังหลังจากตรวจสอบด้วยตัวเอง
ม ครับ
ในส่วนของรวบรวมอีเมลเขาจะเปิดอัตโนมัติเลย
ครับ
รวบรวมที่อยู่อีเมลคืออะไร
อ๋อเปิด auto เลย อืม
คือการที่ว่าก่อนเริ่มทำแบบทดสอบอะครับ
ครับ
ผู้ทำแบบทดสอบต้องกรอกอีเมลก่อน
ถ้าไม่กรอกอีเมลก็ทำทำต่อไม่ได้
ใช่ครับ เพื่อที่ว่าผู้ตรวจเขาจะสามารถส่ง คำตอบกลับผ่านผู้ทำแบบทดสอบได้
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ส่งสำเนาคำตอบให้ผู้ตอบคืออะไรก็คือ
อืม
จะเป็นการส่ง แบบฟอร์มที่ผู้ตอบสร้างเอ้ยผู้ตอบทำ
สร้างแบบฟอร์ม อืม
ให้กับผู้ตอบแบบฟอร์มทางอีเมลนะครับ
ครับ
ในตั้งค่าก็จะมีปิดเมื่อส่งคำขอหรือทุกครั้งนะครับ
ครับ อืม อนุญาตให้แก้ไขคำตอบ
อนุญาตให้แก้ไขคำตอบ
อืม
ก็คือ เมื่อ ผู้ทำแบบทดสอบอะครับ
อืม
เขาส่งแบบฟอร์มแล้ว
อืม
และทีเนี้ยเขาเขาอยากแก้นะครับ
อยากจะแก้ เออมันข้อคิด
ก็คือสามารถเข้ามาแก้ไขได้
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้า เจ้าของแบบฟอร์มปิดหัวข้อนี้ไว้ ก็คือจะเป็นการส่ง
อืม ครั้งเดียวส่งได้ครั้งเดียวเลย
แล้วส่งเลยส่งครั้งเดียว นะครับ
แก้มาแก้กลับมาแก้ไม่ได้
ครับ
อืม
ครับ ต้องลงชื่อเข้าใช้
อืม
ต้องลงชื่อเข้าใช้อันนี้ก็คือสามารถ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าบัญชีนี้เป็นบัญชี Google Workspace นะครับ ก็เลยขึ้นขึ้นมาว่าเป็นจำกัดผู้ใช้เฉพาะมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยหรือเปล่า
ใช่ อืม
แต่ว่า
ขออนุญาตนะครับ ช่วยซูมหน้าจอให้หน่อยครับ
ครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับ
โอเคตรงลงเข้าใช้เนอะ
โอเคครับ ครับ
ครับ ตรงลงชื่อเข้าใช้นะครับ ถ้าเป็นบัญชีทั่วไปนะครับ ก็จะมีแค่ให้ติ๊กว่าเออ
อืม
ถ้าผู้เข้าทำแบบฟอร์มอะครับ
ครับ
ต้องการให้ ล็อกอินด้วย Gmail หรือเปล่า
อืมหรือถ้าไม่ล็อกอิน
นะครับ ก็จะ หรือถ้าไม่ติ๊กก็จะสามารถเข้าทำแบบฟอร์มได้เลย โดยที่ไม่ต้องล็อกอิน
อืม
Gmail
อืม
นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นบัญชี Google Workspace นะครับก็เลยขึ้นมา
ครับมันก็เลยขึ้นเป็นข้อความแบบนี้เนาะ
พิเศษนิดหน่อยนะครับ
จำกัดตอบกลับได้แค่ครั้งเดียว
ได้เพียงหนึ่งครั้งก็คือหนึ่ง Gmail จะสามารถทำแบบฟอร์ม
อืม ครั้งเดียวเท่านั้น
ได้แค่ครั้งเดียว
เออ
นะครับ
ถ้าทำเพิ่มก็ไปใช้ Gmail อีกตัวหนึ่ง
ครับ อัปโหลดไฟล์ขนาดทั้งหมดของไฟล์ที่สามารถอัปโหลดได้นะครับ
อัปโหลดไฟล์
ก็คือสามารถมาตั้งค่า ค่าเริ่มต้น
ปริมาณเนาะปริมาณ
ค่าเริ่มต้นได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ
มีสูงสุดหนึ่งเทราไบต์
มีสูงสุดหนึ่งจิกนะครับ
ใช่
ก็คือ ในชนิดคำถามประเภทอัปโหลดอะถ้าสมมุติเราตั้งไว้หนึ่งจิก
ครับ อืม
แล้วเราทำฟอร์มไปหลาย ๆ อัน
อืม
แล้วไอ อันเนี้ยมันเกินหนึ่งจิกแล้ว
อืมฮึ
เขาก็จะขึ้นเตือนว่า ไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่าเกินหนึ่งจิกแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ขึ้นเตือนด้วย
ใช่ครับ อย่าง Google อย่าง Google Drive เนี้ยให้มาฟรีสิบห้าจิก
ใช่
เราก็ตั้งสักสิบจิกก็ได้
ขออนุญาตอีกรอบนะครับ ช่วยอธิบายใหม่ให้หน่อยได้ไหมครับ
ตรงหัวข้อไหนครับ
หัวข้อไหนครับ
ไอการตั้งค่านี่แหละครับ
เอ่อตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกเลยไหมครับอันนี้ท่านผู้เข้าเข้าอบรมไม่ไม่ทันช่วงไหนครับ
อ่า
ตั้งแต่การตอบกลับเนี่ยครับ
การตอบกลับ
การตอบกลับโอเคครับ อ่ะ
เอา เอาตั้งแต่เริ่มต้นการตอบกลับเลยครับ
ครับได้ครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
การตอบกลับนะครับในส่วนของการตอบกลับ เมนูแรกนะครับรวบรวมที่อยู่อีเมล
ครับพี่
เมื่อติ๊กตรงนี้นะครับ
อืม
อ่าถ้าเปิดตรงนี้ เมื่อหน้าแรกของการทำแบบฟอร์มนะครับเขาจะให้ผู้ทำแบบฟอร์มใส่อีเมล
อืม อืม
เพื่อที่ว่าจะ สามารถมีอีเมลเพื่อตอบกลับเพื่อให้ผู้เจ้าของฟอร์มตอบกลับ ผู้ทำแบบฟอร์มนะครับซึ่งรวบรวมที่อยู่อีเมลเขาจะเชื่อมโยงกับ อันนี้ครับ
ภายหลังจากตรวจสอบด้วยตัวเอง
ในการตั้งค่าทำแบบทดสอบภายหลังหลังจากตรวจสอบด้วยตัวเอง
อืม
เมื่อติ๊กตรงนี้นะครับเขาจะเปิดรวบรวม
ออโต้
รวบรวมที่อยู่อีเมลอัตโนมัติเลยเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลามีคนทำแบบทดสอบมาน่ะ
ครับ
เจ้าผู้ตรวจเขาจะได้สามารถส่งคำตอบ
อืม
ไปยังให้ผู้ทำแบบสอบถามผ่านทางอีเมลได้นะครับ
ครับ ส่วนส่งสำเนา
ส่งสำเนาให้ผู้ตอบก็คือตรงนี้นะครับสามารถ เมื่อผู้ทำแบบฟอร์มอะครับเขาทำเสร็จแล้ว
ครับ อืม
เราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะส่ง สำเนาฟอร์ม
ครับ
ที่เขาทำอ่ะให้ให้ไหม
อืม
นะครับ
ก็เลือกได้ทั้งอ่าเมื่อขอ
เมื่อขอทุกครั้งหรือว่าจะปิด
หรือว่าทุกครั้งเลยหรือว่าไม่ต้องส่งก็ได้เนาะ
ก็ได้นะครับ
อนุญาตให้แก้ไขคำตอบ
อนุญาตให้แก้ไขคำตอบคือเมื่อผู้ทำแบบฟอร์มทำแบบฟอร์มเสร็จแล้ว
ครับ อืม
ถ้าต้องการแก้ไขก็สามารถคลิกได้ที่ปุ่มแก้ไขครับแต่ว่าถ้าเจ้าของแบบฟอร์มไม่เปิด
อืม อืม
ไม่เปิดเมนูนี้ไว้ก็จะไม่สามารถแก้ไขได้
อืม ครับซื้อทำได้ครั้งเดียว
นะครับ ครับคือส่งแล้วส่งเลยแก้ไขไม่ได้
อืม แก้ไม่ได้
นะครับ ต้องลงชื่อเข้าใช้
อ่ะ
ต้องลงชื่อเข้าใช้อันนี้ถ้าเป็น อันนี้ถ้าใครล็อกอินแบบบัญชีธรรมดาไม่ต้องตกใจนะครับก็คือถ้าเป็นบัญชีธรรมดาเขาเหมือนจะบอกว่าถ้าต้องการให้ผู้ทำแบบฟอร์มล็อกอิน
ครับ
Gmail ไหม
อืม
ครับถ้าต้องการให้ติ๊กไว้แต่ว่าถ้าไม่ต้องถ้าจะให้ใครเข้ามาทำก็ได้
อื ม อืม
แบบไม่ไม่มีตัวตนไม่ระบุตัวตนอะไรแบบนี้
อืม
ก็สามารถติ๊กปิดไปเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นบัญชี Google Workspace นะครับก็เลยมีพิเศษขึ้นมาหน่อย
Workspace เนาะ
นะครับ
ปกติจะไม่ขึ้น
ครับถ้าเป็นบัญชีธรรมดาจะไม่มี นะครับ
จำกัดครับให้ตอบกลับได้ครั้งเดียว
ครับก็ตรงๆเลยครับว่าหนึ่ง Gmail สามารถทำแบบทดสอบได้แค่ครั้งเดียว
อืม ครั้งเดียว พอ
นะครับ
ห้ามทำซ้ำด้วย
เนาะถ้าสมมติยกเป็นตัวอย่างเป็นข้อสอบนะครับก็
อืม
จะไม่อนุญาตให้แก้ไขคำตอบ แล้วก็ส่งได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อป้องกันการทุจริต
ใช่ ใช่
นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือยกตัวอย่าง
สุดท้ายอืมเป็นตัวอัปโหลดไฟล์
นะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับ คือการตั้งค่า ไฟล์ปริมาณสูงสุดที่
เท่าไหร่
จะรับจากในฟอร์มนะครับ
อืมเต็มที่ได้หนึ่งเทราไบต์
เต็มที่ได้หนึ่งเทราไบต์ครับ เช่นอ่ะ Google Drive ให้
สิบห้า
ให้มาฟรี สิบห้า จิก
ใช่ครับ
สมมุติฟอร์มเราใช้คำถามชนิดอัปโหลด
อืม
ไปเยอะ
มากเลย
จนล้นแล้ว เขาก็จะปิดไม่ให้เรา
ใช้งานต่อ
ใช้งานต่อ นะครับ โอเคครับ ในส่วนของการตอบกลับก็มีเท่านี้นะครับ
ก็จะเป็นตอบกลับจะมีเท่านี้ครับ
สุดท้ายครับ งานนำเสนอ
อืม
แสดงความคืบหน้า แสดงความคืบหน้าคืออะไรนะครับ
อืม
ก็คือในฟอร์มเขาจะมีเป็นส่วนส่วนส่วน นะครับ สักครู่ในฟอร์มเขาก็จะมีเป็นส่วน ก็จะมีส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามนะครับ
ครับ
แสดงความคืบหน้า ก็คือเขาจะบอกว่าตอนนี้เราทำถึงส่วนไหนแล้ว
ว่า อืม
เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง
อ่าลองดูสิ
นะครับ
เมื่อกี้พี่เพิ่งไปติ๊กเปิดใช่ไหมครับ
ครับ เพิ่มส่วน โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้อยู่ในส่วนของ
งานนำเสนอเนาะแสดงความคืบหน้า
แสดงความคืบหน้างานนำเสนอนะครับ นี่นะครับ ถ้าติ๊กหัวข้อ
แสดงความคืบหน้า
แสดงความคืบหน้านะครับ
มันจะขึ้นเป็นหลอด
เขาก็จะขึ้นเป็นหลอด
ใช่
เป็นหลอดพลังนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ที่
ใกล้สิ้นสุดหรือยัง
หน้าสี่หน้าหนึ่งจากสี่นะครับอ่าลอง
ใช่ พี่ลองเอาออกมาสิ ลองเอาไว้ติ๊กตรงแสดงความคืบหน้าออก
อ่ะ ผมลองออกนะครับอ่าแล้วผมรีเฟรช
ใช่แล้วก็รีใหม่รอบนึง
อ่าแถบก็จะหายไป
หายไปแล้ว
นะครับ
จะมีแค่คำว่าถัดไปอย่างเดียว
ถูกต้องครับ ต่อมาครับ สับเปลี่ยนลำดับคำถาม
ครับ
สับเปลี่ยนลำดับคำถามคือการสับเปลี่ยนลำดับคำถามทั้งหมดที่อยู่ใน แบบฟอร์มนั้นๆนะครับ
อืม ทั้งในส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่สลับกันหมดได้เลย
ทุกส่วนเลยครับ ครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่ไม่เหมาะกับการใช้งานจริงเท่าไหร่นะครับ
อืม
เพราะว่ามันยังไม่มันยังไม่สามารถระบุได้ว่าเราต้องการให้สลับคำถาม
อืม ครับ
ส่วนไหนบ้างนะครับ ก็คือถ้าติ๊กตรงนี้
อืม
เขาจะสลับลำดับทั้งหมดเลย อย่างถ้าส่วนหนึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะ
โอ้ อืมอืม
เขาอาจจะงงว่า เอาเอาทำไมข้อแรกไม่ใช่ชื่อนามสกุล
เออ
อย่างข้อแรกให้กรอกจังหวัดแล้ว แล้วชื่อนามสกุลไปอยู่
เออไปอยู่ท้ายสุดอะไรอย่างนั้น
คำถามสุดท้ายเลย ครับ ตรงนี้อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ
เออ
อ่ะซึ่งถามว่าถ้าอยากสลับ
อืม
คำถามล่ะ ก็สามารถไปสลับช้อยได้ในตั้งค่าของคำถามแต่ละประเภทนะครับ
อืม
ข้อความยืนยัน
ครับ
ข้อความยืนยันคืออะไรนะครับเมื่อเราทำแบบฟอร์มเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
นะครับ
แล้วกดส่งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใช่ไหม
กดส่งไปแล้วเขาก็จะมีข้อความยืนยันว่าอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับอ่าข้อความยืนยันเราได้บันทึกคำตอบของคุณแล้วนะครับกดส่งนี่นะครับเราได้รับบันทึกเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วถ้าจะแก้ไขก็แก้ไขครับขอบคุณครับ
ลองดูเนาะ อืม ปึ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ เหมือน ขอบคุณสำหรับการส่งคำตอบให้กับเรา
ขอบคุณครับแค่นี้แล้วก็กดบันทึกครับแล้วทีนี้เรามาดูกันนะครับ
อีกรอบหนึ่งเนาะอ่ะถัดไปถัดไป
อ่าแล้วกดส่งนะครับ
ก็จะขึ้นเป็นข้อความขอบคุณครับแบบนี้
นี่ ก็จะเปลี่ยน แล้วนะครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับการบอกให้ผู้ตอบคำถามได้รับรู้ว่าเออเราได้รับข้อความของคุณแล้วจริงๆอ่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่แบบว่าให้
ใช่ครับ แบบทำเสร็จแล้วก็ปล่อยปล่อยผู้ทำแบบทดสอบเคว้งอะไรแบบนี้ไม่ใช่
ทำเสร็จแล้ว ปล่อย จะตอบกลับฉันเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ก็ไม่มีใครรู้เนาะอาจจะ
ใช่ ตรงนี้นะครับก็อาจจะใส่ข้อ
แจ้งเพิ่มเติมก็ได้ครับว่าอ่า
ใช่เช่นช่องทางการติดต่อกลับอะไรแบบนี้นะครับ
อืม หรือจะติดต่อกลับหาคุณในช่วงเวลาไหน
ครับ
วันไหน
หรือถ้าเป็นข้อสอบก็อาจจะว่าจะส่งคำตอบให้คืนภายในเจ็ดวันอะไรแบบนี้
อืม
นะครับต่อมาครับแสดงลิงก์เพื่อส่งการตอบกลับอื่น
ผู้ตอบ ครับ
อ่ะนี่นะครับ
แสดงลิงก์เนาะ
อันนี้ก็คือ
ส่งคำตอบเพิ่มอีก
ส่งคำตอบเพิ่มอีกก็คือสามารถทำนี่นะครับก็จะสามารถกลับมาหน้าเริ่มต้นเพื่อทำแบบฟอร์มได้อีกแต่ว่าถ้าติ๊กออกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
อ่า อืม ดูสิ
นี่ปุ่มส่งคำตอบก็จะหายไป
หายไปแล้วทำเพิ่มไม่ได้แล้วกลับไปแก้ก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ ไม่ได้นะครับดูสรุปคำตอบ
ครับ
ดูสรุปคำตอบนะครับก็คือเมื่อผู้ทำแบบฟอร์มทำเขาทำเสร็จแล้ว
อืม ครับ
เขาจะสามารถดูสรุปคำตอบของเขาได้นะครับ
อืม อ่ะพี่ลองดูสิ
เดี๋ยวลองขออนุญาต
ขออนุญาตขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตไปรวดเร็วนะครับ
ไปส่งอ่ะจะมีปุ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อ่าดูการตอบกลับก่อนหน้าครับนี่ ก็คือสามารถดูได้เลยนะครับว่าคนอื่น
อืม ตอบแบบเดียวกับเราหรือเปล่า
เขาตอบอะไร ใช่ครับ
อืมหรือตอบในลักษณะใกล้เคียงกันมากแค่ไหน
ใช่นะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าติ๊กก็จะสามารถดูทั้งคำตอบของตัวเองแล้วก็คำตอบของคนอื่นได้
และของคนอื่น อืม
นะครับ
อาจจะเป็นแนวทางในการกลับไปตอบใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ <laughs> ให้เป็นในทิศทางเดียวกัน
ครับ ใช่ โอเคครับ ปิดการบันทึกอัตโนมัติสำหรับผู้ตอบทุกคน
อืม
นะครับ ในหัวข้อนี้ก็คือโดยปกติแล้วว่า
โดย ครับ
Google Form เขาจะเป็น Real Time
อืม
นะครับ
ไม่ว่าคุณจะพิมพ์ข้อความอะไรลงไป Google ก็จะบันทึกเรียลไทม์ตลอดเลย
เขาจะบันทึกไว้ ต่อให้คุณปิดไปแล้ว
ไฟดับเน็ตหลุด
กลับมาทำใหม่
เหมือนเดิม
ข้อความก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าเจ้าของแบบฟอร์มติ๊กตรงนี้
ครับ
ติ๊กตรงนี้ไว้ อันนี้ปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีคำถามประเภทอัปโหลดไฟล์
อืม อัปโหลดไฟล์
ตรงนี้จะไม่สามารถปิดได้
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเอาออกนะครับ
อัปโหลดไฟล์
อ่ะ
ออกไปละ
โอเคนะครับ ก็จะสามารถเปิดปิดได้แล้วนะครับ
ได้แล้ว
อ่ะถ้าปิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถ้าสมมุติ
มีอะไรบ้าง
เด็กชาย เอ
ครับ
ทำข้อสอบไปได้ครึ่งทางแล้ว
อืม
ไฟดับ
อุ้ยเน็ตหลุดอีก
เน็ตหลุด
เออ
กลับมาเข้าหน้าฟอร์มใหม่
อืม
คำตอบหายหมดเลย
หายหมดเลยใช่
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
แต่ถ้าเกิดปิดไว้
ปิดไว้ก็คือเขาก็จะบันทึกข้อมูลไว้เลยอัตโนมัติเป็น
อืม เรียลไทม์
เรียลไทม์เลยนะครับ โอเคครับ การตั้งค่าก็จะมีเท่านี้
อืม
นะครับ มีอยู่สามเมนูหลักๆ ต่อมาครับ
ก็จะมี
ค่าเริ่มต้น
ค่าเริ่มต้นท้าย
ค่าเริ่มต้นครับ ค่าเริ่มต้นของ form นะครับ รวบรวมอีเมลโดยค่าเริ่มต้น
ครับ
เมื่อติ๊กตรงนี้แล้วนะครับ ทุกฟอร์ม
อืม เป็นยังไงเอ่ย
ทุกฟอร์มที่เราสร้างมาใหม่อ่ะ
อืม
เขาจะขออีเมลอัตโนมัติเลยที่หน้าแรกของฟอร์ม
โอ้ เป็นการบังคับให้กรอกอีเมล
ใช่ครับ
ถ้าไม่กรอกก็ไปต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้ถูกต้องครับ
อ่า
ต่อมาครับ ค่าเริ่มต้นของคำถาม
ครับ
อ่ากำหนดให้จำเป็นต้องตอบโดยค่าเริ่มต้นก็คือ
อืมยังไงเอ่ย
หลังจากติ๊กอันเนี้ย
อืม
แล้วเราไปทำฟอร์มทุกคำถามที่สร้างมา
อืม
เขาจะบังคับ จะบังคับแบบนี้เลยครับ
ลองดูสิ
เนี่ยครับเนี่ย
อ๋อ
จะเป็นจำเป็นต้องตอบโดยอัตโนมัติเลย
บังคับตอบบังคับตอบ
ใช่ครับ
ไม่ตอบไม่ได้
ไม่ตอบไม่ได้นะครับขออนุญาตปิดอ่านะครับ
อ่า
การตั้งค่าก็จะมีอยู่
ก็ สามหัวข้อใหญ่ๆใช่ไหมครับการตั้งค่า
ใช่ครับ
อืม
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ